ลูกนะครับ วัตถุประสงค์ที่ปลูกหญ้านะครับ เพื่อปลูกเพื่อจะลดต้นทุนนะครับในการเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะ ปลูกเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ผมอาจจะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อ่าให้เป็ดให้ไก่ให้หมูนะครับให้อ่าให้ วัวให้ควายนะครับได้เมดนะครับเนาะอ่าเพราะว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมันอ่อนนะครับเนาะให้ใบก็ได้ให้ลำก็ได้นะครับเนาะแต่ว่านะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับมัน สมมติว่าผมเลี้ยงหนูนะครับมือหนึงนะครับผมให้หัวอาหารโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับคือกันแต่ว่าสารปรุงแต่งในหั่นเพื่อที่ให้มันมาครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสูงแต่นะครับผมให้นะครับ หญ้าเนี่ยหวานอิสราเอลเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือกันหรือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกันนะครับเป็นโปรตีนพืชสดนะครับอ่ากินเขาขับถ่ายดีกินเขาเจริญเติบโตในอาหารดีคือกัน สามารถทดแทนกันได้คือกันนะครับเนาะผู้ใดเลี้ยงสัตว์นะครับ ล่ะใส่แต่หัวอาหารต้นทุนในหัวอาหารสูงนะครับ คนที่จะเลี้ยงอีหยังนะครับ อ่าในจำพวกนะอาจจะกินหญ้ากินหัวอาหารเนี่ยครับสามารถไปเสริมได้หมดนะครับเนาะก็อยากให้แนะนำนะครับให้ทดลองปลูกลองเบิ่งหรือเอาไปให้ลองเบิ่งว่ามันกินดีบ่นะครับเนาะมันกินดีขนาดใดนะครับเนาะอ่าผมปลูกหลายๆปานนี้อาจจะขายพันธุ์แน่นะครับ หรืออาจจะไปเสริมนะเสริมแน่นะครับเนาะ แต่ที่พายางไปเบิ่งนะครับป้านี่นะครับเนาะป้านี่กับปลูก
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมือนี้ก็มาพอครับหนูนาอเล็กฟาร์มนะครับเนาะมือนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับปลาครับปลาหญ้านะครับปลาหญ้าปลาหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเนาะฝั่งนี้นะครับเป็นเป็นปลาหญ้าหวานอิสราเอลมืดเลยนะครับผมปลูกไว้ประมาณจัก อาจจะประมาณสามไร่กว่านะครับสี่ไร่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ประมาณสองไร่นะครับเนาะ อาจจะฝั่งพี่อีกนะครับฝั่งพี่ก็จะประมาณ ไร่หนึ่งครับตั้งแต่อีกประมาณนะครับอีกไร่หนึ่งก็ประมาณสี่ไร่ขาวๆนะครับสี่ไร่โดยประมาณนะครับสี่ไร่ขาวๆนะครับบ่แม่นว่าแต่มีหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเนาะก็มีนะครับเนาะ หญ้าเนเปียนะครับเนาะหญ้าจักรพรรดินรกนะครับมีเมดนะครับเนาะเป็นหยังนะครับเป็นหยังผมคือปลูกนะครับเนาะ อ่าต้องต้องเอานะครับต้องก้าวถึงนะครับวัตถุประสงค์ที่ปลูกนะครับ วัตถุประสงค์ที่ปลูกหญ้านะครับเพื่อปลูกเพื่อจะลดต้นทุนนะครับในการเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะ ปลูกเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ผมอาจจะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อ่าให้เป็ดให้ไก่ให้หมูนะครับให้อ่าให้ วัวให้ควายนะครับได้เมดนะครับเนาะอ่าเพราะว่าหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยมันอ่อนนะครับเนาะให้ใบก็ได้ให้ลำก็ได้นะครับเนาะแต่ว่านะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับมันก็ไม่ขีดจำกัดของมันคือกันนะครับก็คือมันใหญ่ซ่านะครับขันในน้ำบ่ดีนะครับเนาะแต่นะครับปัจจุบันนี้ผมปลูกหญ้าเนเปียนะครับเนาะหญ้าเนเปียเพื่อที่จะให้วัวให้ควายให้เป็ดให้ไก่คือกันนะครับมันใหญ่เร็วนะครับแต่นะครับเป็นหยังนะครับ คือบ่ปลูกหลายนะเพราะว่านะครับการที่ว่าให้หญ้าหวานอิสราเอลนะครับกับให้หญ้าเนเปียมันมีข้อแตกต่างหญ้าหวานอิสราเอลมันปลูกเป็นปีไปให้วัวให้ควายมันก็กินนะครับเนาะบ่ต้องสับนะครับมันก็กินเพราะว่าเขามีความอ่อนในตัวนะครับมีความนุ่มในตัวนะครับแต่นะครับหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียที่ผมปลูกไว้เนี่ยผมบ่ปลูกให้หลายเพราะว่านะครับเขาต้องใส่เคียงสับนะครับเนาะเมื่อมันเกินอ่าสามเดือนสี่เดือนไปแล้วนะครับเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับเนาะส่วนหญ้าจักรพรรดินรกนะครับมันก็คล้ายๆกับเนเปียสมมติว่าเนเปียนะครับเนาะ อ่าผมปลูกนะครับอ่าสามเดือนนะครับอ่าต้องซับให้นะครับส่วนหญ้าจักรพรรดินะครับอ่าเดือนครึ่งนะครับก็บ่ต้องซับให้ก็ให้เป็นแบบนั้นได้เลยนะครับมันก็มีความหวานความนุ่มกว่านะครับอ่ากว่าหญ้าเนเปียอยู่นะครับแต่ว่านะครับหญ้า หญ้าที่ดีที่สุดก็คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับที่ผมปลูกหลายเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาให้สิเป็นลำก็ได้ให้เป็นต้นก็ได้เป็นปีนะครับเฮาก็บ่ต้องไปซับให้งัวให้ควายนะครับเป็นปีก็บ่ต้องไปซับให้ไก่ให้เป็ดนะครับมันก็สามารถให้ได้นะครับบ่คือหญ้าอ่าอิสราเอลหรือว่าหญ้าเนเปียนะครับเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่ผมปลูกแล้วผมจะอ่าให้แบบใดนะครับแต่นะครับมันมีขีดจำกัดคือมันใหญ่ซ่านะครับเราต้องปลูกปริมาณหลายนะครับเนาะเพราะว่าเขาใหญ่ซ่านะครับอันนี้ผมปลูกไว้นะครับอาจที่จำหน่ายพันธุ์พร้อมนะครับเนาะหรือว่าให้สัตว์พร้อมนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับโปรตีนนะครับโปรตีนของแต่ละหญ้ามันก็แตกต่างกันนะครับเนาะโปรตีนของหญ้าว่าอิสราเอลเนี่ยอาจชีนะครับ ยี่สิบสามหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจที่ อาจจะสูงกว่าหญ้าเนเปียหญ้าอ่าจักรพรรดินะครับหญ้าเนเปียเนี่ยอาจจะประมาณสิบสองนะครับ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับหญ้าเนเปียอาจจะสิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซ้ำหัวอาหารนะครับหมูนะครับเบอร์สามได้เลยนะครับเนาะมันเป็นโปรตีนพืชสดนะครับหญ้าจักรพรรดิด้วยกันอาจจะประมาณสิบห้าหรือยังประมาณสิบห้าหรือสิบสามเนี่ยผมจำผมจำครับผมจำบ่ผิดนะครับแต่นะตัวนี้นะครับตัวนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบสามหรือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กะซ้ำหัวอาหารหมูอะครับซ้ำหัวอาหารหลายก็หัวอาหารหมูเบอร์หนึ่งไปหัวอาหารหมูเบอร์หนึ่งอาจจะประมาณสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หัวอาหารเบอร์หนึ่งประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอ่าสิ่งปรุงแต่งเขาหลายนะครับแต่ตัวนี้ก็คือโปรตีนสำคัญนะครับแต่ว่าสิ่งปรุงแต่งเขาหลายเนี่ยเขาปลูกตัวนี้นะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนสมมุติว่านะครับเขาเลี้ยงสัตว์เนี่ย อ่าสมมติสมมติว่าผมเลี้ยงหนูนะครับมือหนึงนะครับผมให้หัวอาหารโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับคือกันแต่ว่าสารปรุงแต่งในหั่นเพื่อที่ให้มันมาครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสูงแต่นะครับผมให้นะครับ หญ้าเนี่ยหวานอิสราเอลเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือกันหรือยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือกันนะครับเป็นโปรตีนพืชสดนะครับอ่ากินเขาขับถ่ายดีกินเขาเจริญเติบโตในอาหารดีคือกัน สามารถทดแทนกันได้คือกันนะครับเนาะผู้ใดเลี้ยงสัตว์นะครับล่ะใส่แต่หัวอาหารต้นทุนในหัวอาหารสูงนะครับเขาก็น่าสิปลูกนะครับมุ่งนี้ให้นะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนอาจจะได้เครื่องต่อเครื่องเรือจะได้ยี่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ขึ้นกับวัตถุประสงค์มันก็ขึ้นกับเขามีนะครับอ่า เขามีวัตถุดิบนะมากพอบอนะครับเป็นอย่างผมก็ปลูกนะครับเพื่อผมทีนะครับเอามาลดต้นทุนอาจจะขายน้ำนะครับหรืออาจจะมาลดต้นทุนพร้อมนะครับเนาะเขาก็ต้องเบิ้งที่วัตถุประสงค์นะครับสมมติเลี้ยงไก่เนี่ยเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยการเขาเลี้ยงแต่ไก่ไข่ก็ให้แต่ หัวอาหารเขาให้ตั้งแต่ข้าวเปลือกเนี่ยอยากให้เขาสั่งฮอร์โมนสั่งห้างไข่เขาเสีย มาที่นี่ต้นทุนมันสูงนะครับกำไรมันก็หน่อยอาจจะได้ฟองละห้าสิบตังค์ฟองละบาทแต่นะครับภายในอาทิตย์หนึ่งเขามาให้หญ้านะครับคือกันนะครับอาจจะอาทิตย์ละสองหรือสามเทียนะครับโปรตีนมันก็ซ้ำกับหัวอาหารนะครับมันก็สิลดต้นทุนบางหันกำไรเขาก็จะสูงขึ้นนะครับนี่นะครับคือเหตุผลที่ผมต้องปลูกนะครับผมต้องวางระบบน้ำนะครับบางคนว่าโอ้ยปลูกไปมันใหญ่สานะครับแต่นะเขาก็ต้องเบิ้งนะครับมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใส่ระยะเวลาในการในการปลูกคือกันแต่ว่านะครับ มันสิซอยในการลดต้นทุนเฮานะครับบ่แม่นปลูกเพื่อที่จะอ่าขายชั้นเสมอไปได้ปลูกเพื่อจะลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงสัตว์เฮาเนี่ยการเอาให้ตัวอาหารนะครับ หนูหมูหมานะครับหมาบ่แม่น งัวควายนะครับเป็ดไก่นะครับใหญ่เร็วบ่กันนะให้ตัวอาหารใหญ่เร็วครับแต่ว่านะครับต้นทุนเฮาสูงนะครับกำไรเฮาหน่อยแต่คันเฮาปลูกหญ้านะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับนะครับหญ้าเนี่ย ครับโปรตีนสำคัญครับหัวอาหารนะครับเขาก็ลดต้นทุนได้นะครับกำไรเขาก็สิเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะอ่าสำหรับคนที่จะเลี้ยงอีหยังนะครับ อ่าในจำพวกนะอาจจะกินหญ้ากินหัวอาหารเนี่ยครับสามารถไปเสริมได้หมดนะครับเนาะก็อยากให้แนะนำนะครับให้ทดลองปลูกลองเบิ่งหรือเอาไปให้ลองเบิ่งว่ามันกินดีบ่นะครับเนาะมันกินดีขนาดใดนะครับเนาะอ่าผมปลูกหลายๆปานนี้อาจจะขายพันธุ์แน่นะครับ หรืออาจจะไปเสริมนะเสริมแน่นะครับเนาะ แต่ที่พายางไปเบิ่งนะครับป้านี่นะครับเนาะป้านี่ก็ปลูกประมาณ อ่า สามเดือนนะครับสองเดือนแน่นะครับก็สามไปเรื่อยๆครับผมสามไปเรื่อยๆเพราะว่าระบบน้ำนะครับอ่าติดติดตั้งนะครับซ่าอยู่นะครับ แล้วก็เอาปลูกไม้นะครับเนาะกาสิ อ่าลงทุนนะครับก็คือนะครับสารอาหารในดินบ่หลายปานใดนะครับอาจจะง่ายบ่สม่ำเสมอหรืออาจจะแบ่งแน่นะครับเพราะว่านะครับมันแรงสินะครับมันแรงแล้วก็เจอฝนมาปุ๊บนะครับทั้งฝุ่นนะครับปลูกหน้าฝนนะครับเดี๋ยวพายางไงเบื้องนะครับเนาะ ทั้งพี่นะครับเนาะทั้งพี่คือหญ้าหวานนะครับเนาะหญ้าหวานอิสราเอล เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับคือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับแปลงนี้นะครับนะแปลงนี้แปลงพุ่นนะครับปลูกใส่ฝนนะครับฝนมาเนี่ยปลูกใส่เลยเบิ้งมาที่นี่ครับหญ้านะครับหญ้าขึ้นหญ้าขึ้นดีแห้งขึ้นเร็วแห้งนะครับเนาะนะมันแผ่หญ้านะครับแผ่หญ้าพื้นที่นะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะต้องเสียต้องอ่าใส่ระยะใส่ระยะเวลาในการจำกัดวัชพืชนะครับนะแต่ผมก็จะปล่อยไปนะครับอันนี้ก็คือปลูกประมาณ อาจจะเดือนเครื่องนะครับเดือนเครื่องในซ้ำนี่แหละครับผมหญ้าหวานอิสราเอลเดือนเครื่องก็ได้ประมาณนี้แหละทำว่างามบ่งามแห้งครับหญ้า หญ้าทั่วไปนะครับหญ้าที่ว่าอ่าเขาบ่ต้องการให้เขาใหญ่แต่ว่าเขาก็ใหญ่นะแต่ว่าคันผมไปฉีดยานะครับเนาะดินมันก็สิบ่ซุ่มนะครับความชื้นของดินมันก็สิบ่มีนะครับ ผมก็เลยสิปล่อยให้มันใหญ่หรือว่าให้มันเพียงเขานะครับผมก็จังสีกำจัดวัชพืชอาจจะสองเดือนสามเดือนจังซี่เนาะ แต่ว่าคันเขาปลูกหน้าแล้งนะครับอ่าวัชพืชตัวนี้นะครับมันชุ่มน้ำนะครับมันอาจสิใหญ่เร็วกว่าหญ้านะครับหญ้าทั่วไปนะครับเนาะ ก็หาวิธีการไปปลูกนะครับอันนั้นนะฟังพุ่นเห็นแต่ปลายนั่นบ่แม่นอ้อยนะครับเนาะเป็นอ้อยแต่เป็นหญ้าอ่าหวานอ่าหญ้าเนเปียนะครับเนาะหญ้าเนเปียเอาปลูกพร้อมหญ้าหวานอิสราเอลทั้งหลังนะครับสามเดือนใหญ่เร็วนะครับเนาะกันเขามีเคียงซับนะครับซับให้ซับให้งัวให้ควายให้หนูนะครับอ่าให้เป็ดให้ไก่นะครับ มันก็จะซอยนะครับซอยในการอ่าลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับแต่วัตถุประสงค์นะครับผมนะครับบ่แม่นว่าปลูกหญ้าเราสิเอาหญ้านะครับผมวัตถุประสงค์คือผมสิปลูกต้นไม้หรือปลูกป่านะครับเนาะแต่ว่าพื้นที่ผมเนี่ยมัน เอาไงฝนมันน้อยนะครับผมจะใส่หญ้าเนี่ยมาเป็นวัชพืชคุ้มหน้าดินนะครับเนาะเพื่อจะให้อ่าใต้ดินมีความชื้นนะครับผมมีกุศโลบายคือกันผมจะปลูกไม้ป่าหรือว่าปลูกอ่า อ่าผักหวานนะครับแต่ว่าผมจะใส่หญ้าหวานอิสราเอลนี่มาคุ้มหน้าดินเพื่อที่จะ ให้หน้าดินบ่แห้งนะครับเนาะให้ดินบ่แห้งให้พืชที่เขาจะปลูกเนี่ยต่อไปเนี่ยอ่ามันนะครับมันแบบว่าบ่ตายนะครับมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับอันเฮาอันเฮาว่าเออหญ้ามันหกเฮากะตัดมาให้ มาให้งัวให้ควายให้ให้เป็ดให้ไก่ให้หนูเฮาได้นะครับมันก็เป็นกุศโลบายของผมนะครับอ่าอาจจะหกได้จักหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าเกษตรผสมผสานนี่มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับเนาะ เกษตรผสมผสานก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับเนาะ ก็ฝากไว้สำหรับกันนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดที่นะครับจะเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะอ่า กำไรนะครับเนาะมันบ่ได้ขึ้นอยู่นะครับเนาะมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับขายหนู ขายสินค้าได้ในราคาที่สูงเสมอไปนะครับแต่กำไรนะครับมันขึ้นอยู่กับการนะครับขายสินค้านะครับมีคุณภาพแล้วนะครับ วัตถุดิบหรืออาหารที่ให้ให้ให้สินค้าตัวนั้นหรือว่าให้ให้งัวให้ควายตัวนั้นมันต่ำนะครับเนาะกำไรเขาถึงจะสูงนะครับเนาะ อ่า อันสินค้าเขามีคุณภาพนะครับเขาก็ได้เป็นโบนัสนะครับเนาะเพราะว่าต้นทุนเขาถูกนะครับต้นทุนเขาต่ำนะครับเนาะอ่าก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะฝากไว้ไปคิดทบทวนลองเบิ่งนะครับว่าอ่าปลูกหญ้าให้ ให้สัตว์ให้เป็ดให้ไก่มันดีจังไดปลูกหญ้าให้งัวให้ควายมันดีจังไดนะครับบ่ต้องไปเกี่ยวของอื่นนะครับอ่าขอแค่มีน้ำนะครับจังไดก็ใหญ่นะครับอ่าแล้วเขาก็เอาขี้เอางัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่นะครับมาให้นะครับเขาก็เจริญเติบโตของเขาเองนะครับไม่ต้องไปลำบากไปเกี่ยวบางหันบางนี้นะครับขี่รถไปอ่าไกลนะครับเนาะคิดจะเลี้ยงสัตว์นะครับเนาะเขาก็ต้อง คำนึงถึงนะครับเนาะสิ่งที่เขากินหรือคำนึงถึงนะสิ่งที่เขาบริโภคไว้ก่อนนะครับเนาะอย่าไปคำนึงถึงว่าขายได้ในราคาที่สูงขนาดใดนะครับต้นทุนมันสูงนะครับจังใดกำไรมันก็หน่อยแน่นอนนะครับเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางหรือฝากไว้ไว้ถ้าคิดลองเบิ่งนะครับคิดแล้วเบิ่งพิจารณาลองเบิ่งว่าผมบอกมันแม่นบ่สำหรับผมเลี้ยงหนูเนี่ยพันสองพันโตเนี่ยนะครับผมก็เลยต้องปลูกหญ้าเพื่อที่จะ ให้นะครับให้หนูได้นะครับอาอาทิตย์ละสองหรือสามเทียนะครับเพื่อจะลดต้นทุนนะครับ สมมุติว่านะครับผมให้อาหารหนูเนี่ยวันละร้อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็คือเจ็ดร้อยนะครับแล้วนะบัดที่นี่ อ่าผมให้หญ้าเนี่ยอาทิตย์ละสองสามเทียนะครับผมก็หามหายไปนะครับสามร้อยถึงสี่ร้อยต้นทุนผมก็แค่อาทิตย์ละสี่อาทิตย์ละสามร้อยจากเจ็ดร้อยนั่นนะประมาณนี้หรืออาทิตย์ละสี่ร้อยจากเจ็ดร้อยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางฝากไว้ไปคิดทบทวนเบื้องนะครับ ว่านะครับมันแมนบอมันแมนอีหลีบอ อ่าปลูกหญ้าให้แล้วหนูมันใหญ่จริงบอนะครับก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาอเล็กฟาร์มนะครับก็ฝากติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับผมอ่าผมสิ่งใดที่ผมบอกบ่ถึงนะครับสิ่งใดที่ผมบอกบ่แมนก็คอมเมนต์มาบอกกันมาตีกันเด้อนะเนาะครับเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะและสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ